สำหรับท่านที่มาไม่ถูกนะครับโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมตลาดเปิดทุกวันพฤหัสนะครับ อันนี้เป็นส่วนของหน้าตลาดนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดกันครับ มาติดตามราคาวัวกับเรานะครับ ลุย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  นี่ โซนหน้าตลาดสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศดีนะครับมีพ่อค้า นำวัวควายเข้ามาซื้อขายกันเพียบเลยนะครับ
ครับ
โอ้คนที่มาซื้อก็มาจากต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกเพชรบุรี สุโขทัย อุตรดิตถ์ก็แถวสุรินทร์แถวอุบลศรีสะเกษของเราก็มาเยอะแยะเลยครับ
ครับผม
ก็ ฝากพ่อค้าทุกท่านช่วยอุดหนุนตลาดนัดเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ โอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมเดี๋ยวเดินตามตะปาดไปดูนะครับไปดูว่าตะปาดมีของดีหรือเปล่าวันนี้ ยังไม่ถึง6 โมงนะครับตอนนี้ ไหนตะปาดอะ ตะปาด ไหนวัวตะปาดอะ
นู่นแม่แดงแม่สาว
เป็นไงบ้างครับเสี่ยวันนี้
โอ้ราคาไม่ดีเลยครับช่วงนี้
ราคาไม่ค่อยดีเลยวันนี้
ครับ
แต่คนดี
เห็นบอกว่ามีข่าวอะไรมาจากไหนพูดกันสักครู่เมื่อกี้
ยิโส
ยโสเป็นไงบ้างป๋ายโส
วัวเนื้อถอย
อันนี้ใครเป็นคนบอกว่าวัวเนื้อถอย
เรื่องจริง
ครับ
เพราะว่าไปเองสัมผัสเอง
เขาว่าไงกันบ้าง
เขาว่าวัวเนื้อถอยลงมาอีกตัวละ1,000 2,000
โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะซื้อวัวยังไงจะขายวัวยังไงเนี่ย
เยอะ หมดปัญญาจะซื้อแล้วเข้าไปในหมู่บ้านเขาก็โอ้ยด่าเราแล้ว
มันก็เรื่องจริงแหละครับ
เราก็ไปขอเอาวัวเขาว่าเราก็ เดินดูตามตลาดดีกว่าเดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้
ครับอันนี้ขนาดเสียบอกว่าซื้อมาได้ถูกเลยใช่ไหม
ครับ อันนี้โคมนี่ก็ให้ ถึงหมื่นเลยเนี่ย
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป13,000ครับ13,500
คู่แม่ลูกบอก
ครับ ลูกเล่ลูกเล่ครับ
13,500ลูกเล่
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ลูกเล่นะครับ ความสูงแม่ประมาณเกือบ120นี่ลูกเล่นะครับผม นี่ ตัวผู้ตัวผู้ แกเปิดไว้13,000นะครับ เดี๋ยวดูแม่หน่อย
เดี๋ยวเรียกกันเถอะ
ครับครับ
นี่
ถ้าแม่คงใหญ่
น่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยงครับ ลูกกี่ตัวแล้วเสีย
ลูกประมาณสี่ตัวครับ
ลูก4ตัว
ครับ
ฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนู้นเปิดไว้11,000พ่อค้าให้7,000ครับ
เปิดไว้ 11,000เอาแบบราคาขายเลยเผื่อ
ครับ
FC ชอบครับ
เปิดไว้9,500ครับราคาขายครับ
9,500 เนาะราคาขายคือ 9,500 นะครับ
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับครับผม สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับนี่ลูกแรกนะครับ ความสูงประมาณ120ครับ ลูกตัวผู้นะครับผม น่าเลี้ยงมากเลยครับ วัวราคา 9,500 นะครับ ราคาที่อยากได้เลยนะครับ อันนี้ลูกเขานะครับผมจ่ายลูกดีนะครับผม นี่ ผมก็ขอพูดตรงๆเลยครับถ้าไม่ได้เป็นพ่อค้านะครับน่าซื้อไปเลี้ยงนะครับ ซื้อไปเลี้ยงได้เลยนี่เหมาะมากเลย นี่ครับ 9,500 13,000 13,500ใช่ไหม13,500 คู่นี้ ครับผม วัวดำด้วยบ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
วัวดำนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับครับมีสี่ตัวนี้ครับ
อ๋อ วัวดำนี่ของใครครับเสีย
น่าจะคน ใครไม่รู้
พอรู้ราคาไหมเขาเปิดเท่าไหร่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ครับ
โอเค เสียฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
093
093
548
548
5449ครับ
5449 ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ
นี่ครับผม โทรมาสอบถามแกได้นะครับผม น่าเลี้ยงน่าเลี้ยงครับ วัวไม่ถึงหมื่นนะครับดู โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อย
8,400
ตัวผู้
ครับผม
พ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
อยากได้9,000
อยากได้ 9,000 เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ อยากได้ 9,000 นะครับ
9
นี่
เนื้อหนังมันดี
เนื้อหนังดีครับผมเนื้อหนังดีเนื้อหนังดี
แม่เขาดีลูกหลอดด้วย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุ2 ปี
2 ปี อายุ2 ปีนะครับ ให้ดูฝั่งนี้โครงสร้างดีครับ อายุ2 ปี ข้างบนเท่าไหร่ครับป๋า
ข้างบนขายแล้วครับ
อ๋อข้างบนขายแล้ว เท่าไหร่ข้างบน
ขายถูกขายหมื่นนิดๆ 12,500
ขายหมื่นนิดๆอ๋อขายไปแล้วนะครับผมข้างบน 12,500 นี่ ตัวเมียนะครับผม 12,500 ครับ อ้วนๆนะครับผม
แต่นายห้างเขาให้7,000
อ๋อในห้างให้แล้ว 7,000 ครับ ในห้างให้ 17,000 แกยังขายไม่ได้ครับ แกยังได้ 19,000 19,000ขายเลยครับ อ้วนๆ
อ้วนครับอ้วน
2 ปีเนาะ
ครับ
2 ปี 130ได้อยู่ โอเคครับ ป๋าฝากเบอร์ติดต่อหน่อยเผื่อมีคนชอบครับ
061
061
578
578
8451
8451ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดินไปดูตะปาดหน่อย ตะปาดตะปาดอยู่ไหนตะปาด โอ้ เดี๋ยวถามตัวนี้หน่อยเท่าไหร่นี่
ของมันจะของมันนั่นเลยเจะของนอนเหรอพี่ 6,000ครับพี่
6,000น่ารักน่ารักวันนี้ FC ชอบ นี่ตัวน้อยๆถ้าเป็นตัวผู้นี่หลักหมื่นใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวผู้ก็หลักหมื่น
ถ้าเป็นตัวเมียก็จะถูกหน่อย
ถูกมาก
ครับผม
ถูกครับเป็นครึ่งหนึ่งเลย
ถูกไปครึ่งหนึ่งเลยถ้าตัวเมีย เปิดไว้ 6,000นะครับนี่คือราคาเปิดนะครับ ถ้าชอบก็โทรมาสอบถามเสียก็ได้นะครับ โอเคแองกัสแองกัส ตัวข้างบนด้วยวะ
บนขายแล้วครับ
อ๋อข้างบนขายแล้วตัวเท่าไหร่ข้างบน
ขายตัวละ 4,000 กว่าบาท
โอ้ เดี๋ยวให้ดูครับ ตัวละ 4,000 กว่าบาท
เอาไว้ตีโต๊ะพูดเนี่ยพอดีเลยหาทีมงานสัก
นี่
4-5 คน
ครับ เอาไว้แบ่งพูดกันนะครับข้างบนนะครับผม ตัวละ 4,000 กว่าบาทส่วนตัวนี้เปิดไว้ 6,000 บาท กี่เดือนแล้วเสีย
ไม่ถึงปีแล้ว7-8 เดือนแล้วพี่
7-8 เดือน ความสูงประมาณ100 เซน
0902
0902
4111
4111
08
08ขอบคุณมากครับ นี่ ลองคิดดูว่าถ้าอ้วนไปนี่สวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะนี่
ก็เอาไป
เนาะ
ผสม
ครับ 7-8 เดือน โอเค เดี๋ยวมาดูป่าฝั่งนี้หน่อย อันนี้ของป่าไหม
ตัวนี้
ตัวเมียเท่าไหร่ป่า
ตัวเมีย 6,500
ตัวเมีย 6,500 อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณปีกว่าละ
ปีกว่าเดี๋ยวผมให้ดู ตัวผู้เท่าไหร่ฝั่งนู้น
ผู้เอา12
12ตัวแดง 12,000 โอเคขออภัยนะครับ ตัวแดงนี่ 12,000ตัวแดง 12,000 ครับ ฝั่งนี้ 17,000 นะครับต้องขออภัยด้วย เนี่ยตัวใหญ่ฝั่งนี้ 17,000 ตัวเมียจะถูกหน่อยเนาะป๋าเนาะ
เราเมียจะทุกหน่อย
ครับผม ป๋ามาจากไหนครับเนี่ย
ผมลงครับ
สำโรงทาบ
เบอร์นี่จำไม่ได้เลยเบอร์นี่ก็
เบอร์โทรจำไม่ได้ครับผม
แต่อยู่สิโกนี่ละตลาดสิโก
ครับ ขอบคุณมากครับ ตะปาด ไหนอะ เท่าไหร่เนี่ย
ว่าจะเอา13,000
13,000นี่ เปิดไว้ 13,000 วัวสาวบ่ นี่ วัวของตะปาดนะครับบามันแดง สูงประมาณ140เกือบๆเนาะ นี่ครับ เดินให้ดูเลยเอาเดินไป เครื่องดำเครื่องดำนะป๋าเนาะ ครับผม ราคาที่อยากขายเลยเท่าไหร่
มองขายแล้ว 2,500 12,500
มองขายเลย 12,500 ขายเลย นี่ครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อย
098
098
557
557
2358
2358ขอบคุณมากครับ
ครับผม
นี่ตะปาด คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือวัวใหม่ อยู่นิ่งแล้ว ถ้าอ้วนไปจะสวยกว่านี้เยอะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย พ่อ แต่งตัวรอแท้วันนี้ แต่งตัวรอแท้วันนี้
มือกล้องได้ไปมือกล้อง
มาจีบสาวด้วยบ่
โอ้สาวเยอะแยะเลย
<laughs> โอเคผมแซวเล่น
ไม่อยากจีบหรอก
ครับผม
ก็เป็นคนแต่งตัวอย่างนี้เอง
แน่นอนมากครับแน่นอนมากครับเยี่ยมเลยครับ
73แล้วนี่
อายุ73แล้วโอ้โหแข็งแรงสุดๆเลยโอ้โห
เหล้าไม่ดูไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
เหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่สูบ
คนเราก็ต้องดูไอ้ร่างกายตัวเองเนาะ
นี่วัวใครครับเนี่ย
ของตะดุง
ของตะดงเหรอ โอ้ตะดงไม่อยู่นะครับ มองขายเลยเท่าไหร่ป๋า
เอา 26,500
20,000
6,500
26,500
ครับแม่ลูก
เปิดไว้ 26,500นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวดูลูกเขานะครับ นี่ลูกเขา 26,500ความสูงแม่ประมาณ เกือบ140แล้วครับ ลูกกี่ตัวแล้วป๋า
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกแรกด้วย
ครับผม
ลูกกี่เดือนแล้ว
ลูกมันได้7 เดือน8 เดือนแล้วครับ
ราคานี้ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับผม
ต่อรองได้ครับ
อยากขายเลยเท่าไหร่
25,000
25,000ขายเลยเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับ
โอ้ยจำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้บ่โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่ครับเบอร์ FC ชอบนะครับแต่แกจำเบอร์โทรไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนี้หน่อย เดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันครับ ยังไม่6 โมงนะครับ วัวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ไปดูเสียแกหน่อย อันนี้ก็ตาสายนะครับผม ตาสายสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้คุณอยู่กี่ตัวครับตาสาย
100 กว่าตัว
โอ้โหตอนนี้คุณอยู่100 กว่าตัวนะครับ
พ่อค้าในห้อยครับมาเข้าตลาดสีขอครับ
ครับผม
วันนี้คนซื้อคึกคักนิดนึงแต่ของมันน้อยไปนิดนึง
ของมันน้อย
ใช่มันไม่ balance กัน วันก่อนวัวควายเข้าเยอะแต่คนซื้อมาน้อยวันนี้คนซื้อเยอะแต่วัวควายเข้าน้อยครับ
ครับผม
นั่นหน้าก็เชิญชวนนะครับ ช่วยมาสนับสนุน
เปิดทุกวันอะไรครับ
วันพฤหัส
แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูก ร้อง 8,000 แต่เขาให้แต่ 7,000
อ๋อแม่ลูกร้อง 8,000 ให้ 7,000
ครับแม่นี่ก็ให้ 7,500
ฝั่งนี้ให้ 7,500
จะเอา 8,500
ตัวนี้นี่ขอรายละเอียดสักหน่อยครับมีนายห้างมาถามแล้ว
ยังไม่
มองขายเท่าไหร่
เอา 9,000
เดี๋ยวดูการต่อราคา
เมื่อกี้เขาให้ 7,500 ยังครับ
คนมาซื้อเยอะวันนี้
ยังครับยัง
กำลังดูอยู่กำลังดูอยู่
จะเอาอยู่แม่ลูกจะเอา
โอ้ยนะ
8,500
เสียดายเมื่อทำมันได้ตัวนะ
<laughs> ให้ 6,000
ตัวหน้า
เออ
ขายเอาตัวครับ
โอ้ยอันนี้มันอ้วนกว่าแตะกอน
เข้าใจอยู่ คนเคยต่อเคยซื้อกันมันก็ต้องต่อกัน
มันยาวอยู่ให้แต่ขาดทุนแทนที่จะให้คำแรกก็ให้มีกำไรเลยก็เพราะว่า
หนึ่ง
มันจะไปกินตอนไหนกินได้มันไม่ได้อ้วนขายเลยขายเลย
ขาย
เอาเกียร์บนนั้นเนี่ย6,000 6,000เอา6,200ไป
เอาแม่ลูกเอา8,000เอาไป
6,500
โอ้
สองเลย6,500ได้อยู่นี่
ขึ้นปูเลย
เอา6,700ได้บ่ขนาด
1800ไป
ได้ เอาเป็นทางการจะ
อะไร
ไม่ได้ตัวนี้8,500ขายเลย
ตัวไหนขาย
7,000เอามันวันผู้อื่น
ขายเลยเหรอขายเลยเลย
รอดูว่าจะจบเท่าไหร่
ตัวนี้นะครับตัวนี้จะขายเลยประมาณ
7,800
เอาขายเลย
7,000อะไร7,000หมดใช่ป่ะ
ไม่ก็ให้7,000แล้วมันขายไม่ได้
7,000ไอ้
ยังเอา77เอาซื้อมาก็7,500แล้ว แม่นี่เอา8,500มันอยู่ตัวของมันเอา600เอา600
500เสียวมันเต็มบน
6,200
6,200
7,200
7,200
ซื้อมา7,500แล้ว
เฮ้ยบอกไว้กันละ
จริงๆซื้อมา7,500ของน้อง
ขายไปเลยครับ
ของน้องเขยเอาเข้ามาไอ้
ราคาเลย
ที่เขาให้7,500นี่ไหนคน
มันทำต่ออยู่เลย มันต่ออยู่น่ะ
เดี๋ยวนะ
มันต่ออยู่น่ะ
ไม่ก็ตอบตัวนู้น
ป๋าจะเอาเลยบ่ต่อไปต่อมาป๋าจะเอาเลย นี่ครับต่อกันนานเกินนี่ป๋าเขียนแล้ว 7,200 เดี๋ยวให้ดูนะครับ ในห้างให้ 7,200
ไม่ได้ตัวหรอกเพราะว่า
นี่คู่ไม่ลูกครับ
ของน้องเขย
แกกำลังต่อราคาอยู่ โอเคครับ เท่าไหร่ครับตาสายเนี่ย
ว่าตัวละ20,000
ตัวละ 20,000 นี่ ยังไม่มีคนให้เลยใช่ไหม นี่ เก็บเปิดไว้ตัวละ 20,000 อันนี้คุณกี่เดือนแล้วตาสาย
โอ้หลายเดือนแล้ว2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว 13,000 ลูกกี่ตัวแล้ว
สองหรือมั้ง
ลูกสอง
สองสาม
ลูกประมาณ3 ตัวเนาะ ลูกกี่เดือนแล้วครับผม
เข้า4 เดือนแล้ว
ลูก4 เดือน ความสูงประมาณ120ได้อยู่เนาะ ครับผม ได้ครับได้ครับป๋านี่ ราคาที่อยากได้เลยเท่าไหร่
ตัวนี้12,000
12,000นี่ขายเลย
ตัวนี้15,500
ฝั่งนี้ 15,500 ความสูงก็ประมาณ120นะครับผม ฝั่งนี้แหละครับ ลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวเองนะ
ลูกแรกอ๋อ ฝั่งนี้ลูกแรกนะครับ นี่ลูกแรกนะครับ ลูกอ้วนอยู่นะครับผม เลี้ยงลูกดีอยู่ วัวไทยเราเลี้ยงลูกดีครับ
ปีละตัว
ครับ ปีละตัว เบอร์ไม่มีใช่ไหมขอบคุณมากเลยครับ นี่แกจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับต้องขออภัยนะครับ
เบอร์โทรไม่ได้เบอร์ใหม่
ครับ
นี่เอาแม่ใหญ่เลย
โอ้ใหญ่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
16,500
16,500
แม่ลูก
คู่แม่ลูก 16,500 นะครับโครงใหญ่มากครับ ความสูง140บวกแน่นอนตัวนี้ ลูกจักตัวแล้ว
ลูกแรก
ลูกแรกด้วย นี่ ลำตัวยาวๆครับโครงใหญ่ๆครับ ลูกแรกนะครับผม ราคาแบบไม่ต้องต่อเลยเท่าไหร่
เอา ไม่ต้องต่อเลยเอา 16,000
16,000 ขายเลยเนาะ
ขายเลย
เดี๋ยววนให้ดูครับ นี่ให้ดูฝั่งนี้ครับ อาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับผม เอาไปขุนได้นะครับ นี่ เท่ากับซื้อแม่แถมลูกไปเลย 16,000 เนาะป๋าเนาะเอาไปขุนเนาะ
ใช่
ลูกกี่เดือนแล้ว
ลูกประมาณ4 เดือน
ลูกประมาณ3 เดือน4 เดือน ลูกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ฝั่งนี้ด้วยบ่ ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 10,500
ฝั่งนี้ 10,500 ราคาแบบไม่ต้องต่อเลย
เอา10,000
10,000 เดียว อ๋อ10,000 เดียว ฝั่งนี้ 11,000นะครับ
อันนี้ก็ลูกแรก
ฝั่งนี้ก็ลูกแรกเหมือนกัน ครับผมลูกตัวเมีย อยู่ตลาดสีขอนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นี่ ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ125
125เนาะ แค่นี้บ่สองคู่บ่
สองคู่นี่แหละ
ครับผม นี่ส่วนตัวนี้นะครับผมโครงใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าผมถามเลยว่าถ้าเอาไปขุนให้อ้วนเต็มขายได้เท่าไหร่
20,000 กว่า 30,000 อยู่แล้ว
20,000 กว่าเนาะ โอเคฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับเผื่อมีคนชอบ
061
061
092
092
9711
9711ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับของป๋าไหม เท่าไหร่ครับป๋า สองตัว 20,000 นี่ ชาโรเล่นะครับสองตัว 20,000 ครับ สวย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  นี่ความสูงประมาณ130ได้อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ประมาณ120ได้อยู่ นี่ครับ ตัวนี้จะใส่คลุมมานะครับ ตัวนี้เจาะจมูก ตัวจับนี่แหละป๋า
15,000
ตัวจับ 10,500 นี่ ตัวจับ 10,500นะครับ โอ้ชาโลเล่งามอยู่เนาะใช้ได้เลยครับผม
ได้เลย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับชาโลเล่
อุ้ยผม
บอฮูเดอร์เนาะ ถ้าราคาขายเลยเท่าไหร่ไม่ต้องต่อ
ราคาขายตัวนี้เนี่ยเอา 9,500
ฝั่งนี้ 9,500 ขายเลย ชาโลเล่ล่ะ
ตอนนี้10,000 20,000
20,000ถ้วนขายเลย
เลย
08
0844742556
44 2556ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
นี่เผื่อมีคนชอบนะครับ ผมมาสอบถามแกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย มันเป็นอะไรครับป๋า
มันท้อง
อ๋อมันท้องใช่ไหม
เออ ลูกข้างในมันดิ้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 นเลยเออใช่ใช่
อ๋อลูกข้างในดิ้นแล้วใช่ไหม กำลังยืนดูท้องอยู่
ใช่
อ๋อนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู แกบอกว่านี่ตรงนี้ คอยดูนะครับคอยดูนะครับ นี่
10,000
แม่ลูก10,000
ครับ
ท้องด้วย
ครับ
นี่ครับผม ลูกกี่เดือนแล้ว
ประมาณ5 เดือน
ลูกประมาณ5 เดือน เดี๋ยวดูนะครับ
5 เดือน6 เดือนได้แหละ
ครับ จะบอกว่า5 เดือน6 เดือนได้นะครับลูกเขานะครับ ไทกี้ไทยกระโดน ลูกตัวเมียด้วยเลี้ยงง่ายๆครับ เขาน่ารักมากเลย ความสูงประมาณเกือบ120ครับ ลูกประมาณกี่ตัวแล้วป๋า
ลูกประมาณ5 ตัว
ลูก5 ตัวฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
080
080
614
614
0253
0253เผื่อมีคนชอบนะครับผมโทรมาสอบถามกับแกได้นะครับ
ครับ โอเคครับ
นี่ครับ ตัวลูกนี่นะครับผม5-6 เดือนนะครับ ป๋าแกบอกว่าท้องแล้วนะครับผม โอ้ ใช้ได้อยู่ครับตัวนี้เนื้อดี แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ ผมดูฝั่งนี้หน่อย
ครับ ครับ
22,500
ต่อเขาให้1,000
เขาให้20,000
ครับ
อ๋อเขาให้แล้ว20,000นะครับ
ครับ
อยากได้22,500นะครับ
เออทีนี้รถมาหากันแล้ว
ตอนนี้รถมาหากันแล้ว
รถมา เอา 2,000
<laughs> ครับอย่างตัวผู้นี่เท่าไหร่
ตีรวมเลยครับ
ตีรวมใช่ไหม
ครับ
อ๋อคือคู่นี้ใช่ไหม
ครับมันเป็นแม่ลูก
อ๋อเป็นแม่ลูกนะครับผมราคานี้นะครับ22,500นะครับราคาแม่ลูกนะครับ
ครับ
ลูกตัวผู้
ไม่รู้เบอร์ผมไม่ได้ถือโทรศัพท์ครับ
จำไม่ได้เนาะโอเค จำเบอร์โทรไม่ได้นะครับผมนี่
มาเบิ้งเอา
แต่ในใจก็อยากได้
ครับ
22,500ตัวใหญ่อยู่แม่อ้วนด้วย
จะต่อรองนะต่อคือ
อย่าต่อเยอะ
ต่อแห่งต่อแห่งยาวนี่นะ
ต่อขึ้นได้แต่อย่าต่อลง
ต่อแล้วเข้ามาต่อ
โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม